บัตรทองทำไมสปสช.จ่ายเงินไม่ได้ตามต้นทุนการรักษาจริง ปัญหาสำคัญของกองทุนบัตรทองซึ่งให้สวัสดิการรักษาพยาบาลแก่ผู้มีสิทธิ์กว่า 46 ล้านคน ข้อมูลณเดือนกันยายน 2568 ที่ไม่ใช่ข้าราชการและไม่อยู่ในระบบประกันสังคมถูกนำมาพูดถึงอีกครั้งโดยพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ สถานการณ์ที่น่าสนใจเมื่อ 3 สัปดาห์ก่อนเขาประกาศจะหยุดให้บริการผู้ป่วยนอกในระบบบัตรทองตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาหลังสปสช.ค้างจ่ายค่ารักษาพยาบาลหลายปีงบประมาณแต่กลับมาให้บริการผู้ป่วยส่วนนี้ตามปกติเมื่อวานนี้ 3 พฤศจิกายน หลังสปสช.จ่ายเงินคืนให้บางส่วน ปัญหาแพร่หลายนอกจากโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะยังมีโรงพยาบาลอื่นๆที่เผชิญปัญหาเดียวกันเช่นโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกโรงพยาบาลสระบุรีและโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีซึ่งถูกค้างจ่ายเงินหรือถูกเรียกคืนเงินจากการปรับกฎเกณฑ์หรือตรวจสอบเวชระเบียนสปสช.ยอมรับหนี้ค้างจ่ายทันตแพทย์ชายอรรถพรลิ้มปัญญเลิศรองเลขาธิการและโฆษกสปสช.เปิดเผยว่าสปสช.มีหนี้ค้างจ่ายต่อโรงพยาบาลทั่วประเทศรวมหลายพันล้านบาท การโอนเงินคืนโรงพยาบาลสปสช.โอนเงิน 4,928 ล้านบาทให้กับหน่วยบริการ 1,119 แห่งแล้วและเตรียมโอนเงินงบค่าบริการผู้ป่วยนอกและค่าบริการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรครวม 9,100 ล้านบาทในวันที่ 31 ตุลาคม ระบบการจ่ายเงินของสปสช.มี 2 ส่วนหลักคือเงินเหมาจ่ายรายหัวและเงินส่วนที่ไม่ใช่การเหมาจ่ายรายหัว ส่วนที่ต้องโฟกัสคือเงินเหมาจ่ายรายหัวซึ่งแบ่งออกเป็นงบผู้ป่วยในทั่วไป IP และงบผู้ป่วยนอกทั่วไป OP การจัดสรรงบประมาณสปสช.จัดสรรงบประมาณให้กับหน่วยบริการต่างๆมีหลายวิธีและอาจมีการปรับเปลี่ยนไปตามแต่ละปีงบประมาณ การจ่ายเงินสำหรับผู้ป่วยนอกทั่วไปสปสช.เหมาจ่ายรายหัวให้กับหน่วยบริการปฐมภูมิและแยกย่อยออกเป็นโมเดลต่างๆกองทุน OPC และ OP Refer คลินิกชุมชนอบอุ่นต้องการเงินไว้เบื้องต้น 20% เพื่อนำมารวมเป็นกองกลางและมีกองทุน OP Refer ที่รวมกันเฉพาะหน่วยบริการปฐมภูมิ การคิดคำนวณเงินมี 2 รูปแบบหลักคือการจ่ายตามอัตราค่าบริการและการจ่ายตามระบบแต้ม ปัญหาการเปลี่ยนระบบการจ่ายเงินสปสช.เปลี่ยนระบบการจ่ายเงินจาก Fee Schedule เป็น Point System ทำให้โรงพยาบาลได้รับเงินน้อยลง การจัดสรรเงินสำหรับผู้ป่วยในทั่วไปสปสช.จัดสรรเงินจากส่วนกลางลงไปที่เขตสุขภาพแต่ละเขตและใช้วิธีการจ่ายตามกลุ่มวินิจฉัยโรคร่วม DRG ระบบ DRG จัดกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการและการรักษาใกล้เคียงกันอยู่ในกลุ่มเดียวกันและคำนวณค่าใช้จ่ายเฉลี่ยในการดูแลรักษาผู้ป่วยตาม DRG นั้นๆ ปัญหาการ rerun สปสช.ต้อง rerun คือการนำผลงานของทั้งปีมาคำนวณใหม่ภายใต้วงเงิน IP ปกติที่มีและกำหนดอัตราพื้นฐานเดียวสำหรับใช้ตลอดทั้งปี ผลกระทบต่อโรงพยาบาลต่างๆเผชิญปัญหาการถูกเรียกคืนเงินจากการปรับลดค่าเงินต่อ JQRW และการใช้ระบบ Point System การแก้ไขปัญหาสปสช.ยกเลิกการ rerun สปสช.จะแสดงวงเงินคงเหลือปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ในทุกกองทุนและแสวงหางบประมาณเพิ่มเติมจากรัฐบาล ข้อเสนอแนะควรมีการสร้างข้อตกลงร่วมกันระหว่างสปสช.และกระทรวงสาธารณสุขก่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์การเบิกจ่ายเงินชดเชยใดๆ